อยู่ไหนนะ อ้าว หนู มันจะหน้าด้านกันไปแล้วลูก อี อ้าว <laughs> ไปล้มอยู่ในบ้านนั่น กูจะบ้าโดนหุ่นล้ม อีนี่ไปไหน
Last Christmas, I gave you my ass, but the very next day, you fucked my best friend.
เอาล่ะสวัสดีครับชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Identity V ในรอบ สิบ ล้านปีนะฮะที่ฉันลงคลิป <laughs> เดี๋ยวนี้ลงคลิปแบบไม่ค่อยถี่นะทุกคนเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยว่างมาทำเหมือนกันนะฮะวันนี้เราจะมาเล่นน้องวิวแชร์หรือน้องกาลาเทียนั่นเองโอ้โหแล้วดูเซอร์แต่ละคนที่เจอ เหมาะเจาะมากสภาพและสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมนะครับนี่เลยผมขอแนะนำร้านฟูยุที่ทั้งเติมไวง่ายและสะดวกแถมปลอดภัยเพราะเกมส่วนใหญ่ก็ใช้ คิว ไอ ดี เท่านั้นนะนะแถมยังมีเกมมากมายว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Identity V Genshin Impact แล้วก็ Honkai Star Rail แล้วก็ยังมีเกมอื่นๆอีกด้วยแหละ และถ้าหากเติมครบหนึ่งร้อยบาทแล้วบอกกับทางร้านว่าคุณมาจากช่อง Rainy Baby เนี่ยก็ยังมีสิทธิ์ได้ลุ้นวงล้อฟรีอีกด้วยก็ไปลุ้นเกลือกันเอานะครับว่าคุณจะได้อะไรกันนะ แต่ขอกระซิบหน่อยว่ารางวัลใหญ่สุดรับคูปองเป็นร้อยเลยแหละ อย่าลืมไปเสี่ยงดวงกันนะ <laughs> โอเคโหลดเข้าแมปมาเป็นที่เรียบร้อยกับลงบะ อีกกำแพงนี่กันซีนกูดีทุกรอบจริงๆอีหงุดหงิดพากูหงุดหงิดตั้งแต่เข้าเกมแล้วไปไปไปทุกคน ฝั่งนี้น่าจะมีเซอร์สักคนนะทำไมหูไม่ขึ้นเลยล่ะ เอ้ย เฮ้ย มีไหม อ่ามาแล้วหูขึ้นแสดงว่าอยู่แถวนี้ หน้านี้หรือเปล่า อุ้ย อุ้ย forward forward ทำไมกูต้องมาไล่ตัวนี้ก่อนเดี๋ยวกูเข้าใจ ตัวไล่ยากๆเนี่ยเฮ้ย อ้าว เฮ้ยไม่ทัน อีไม่ยอมไปเสียเทเลอร์ด้วยว่ะฉลาดคนนี้เล่นเป็นทุกคน ไปไล่ต่อไล่ต่อ จริงๆไล่ forward มันได้ยากมากนะเพราะมันฉีกได้เรื่อยๆอ่ะแบบมันมีลักบี้ไง แต่เราก็แบบให้มันใช้ลักบี้ไปให้หมดมันจะได้ไม่ต้องมีช่วยเพื่อนถูก อือ ไม่โดนด้วย อือพังไปเลยทุกคนโอ้โหชิบหายละแม่ง infinity จุก ปี อุ้ย ฮะ เอ เอฟ เค แบบนี้มันคืออะไรหนุ่มอ้าวไปจริงไงเนี่ย <laughs> หนึ่งคิวฟรีหวานๆลงไปนั่งเลยนี่ตรงนี้ปานั่งไปนะกูรู้ว่ามึงไม่อยู่หน้าจออยู่แล้วมึงนั่งไปเลย เออฮิวกันหรอ รู้อย่า วางไปวางไป ไม่โดนแม่งไม่โดนสักอย่างเลยชิบหาย <laughs> อุ้ย อะไรหนูอ้าว อ้าวเชี่ยไอ้ตีโดนหุ่นอีนี่มาเล่นเป็น ฮีกุดกิดกุดกิดกุดกิด แต่คนนี้เล่นดีจริงนะผมไม่เคยทำได้เลยเล่นตัวนี้แบบ เออโอ้ยเชี่ยโอ้ อยากจะกรี๊ด เชี่ยมึงทำได้ยังไงวะมันเก่งเกินไปแล้วคนเนี้ยแต่ว่าใช้หุ่นไปแล้วใช่ไหมโดนตีสองทีมึงไม่มีหุ่นปั่นแล้วเครื่องเดินช้าแน่ เฮ้ยไปไหน ไปไหน มึงจะไปไหนมึงโอ้ย วิวแชร์กูพังหมดแล้วมั้ง อี อีไปไวมากแต่กูขอกลับกลับมาเอาถ่านก่อนเอ้ากลับมาเล่นแล้วหรอ นึกว่าหายไปทั้งเกมเลยอ้าว <laughs> มึงมอบอย่างนี้เลยเหรอเอ้ยไม่โดน ยังไงก็ล้มอยู่แล้วจ้ะเนาะไม่ต้องยื้อไป นั่งตรงนี้เลยละกัน ตัดไปหนึ่งคนก่อนชิวๆทุกคนท้ายเกมมึงโดน report แน่ เพื่อนๆน่าจะโกรธกันยับอุ้ย มึงยังไม่เลิกอีกนะ forward เชี่ยมันจะใช้ยังไงเนี่ยหุ่นเนี่ย เออ เชี่ยไม่โดนเอออ้าว วู้ฮู้อะ ไม่เป็นไรอย่างนั้นก็เสียไม้โดยที่เราไม่โดนตัน มองโลกในแง่ดีไปทุกคนอุ้ยอะไรมึง มึงยังจะช่วยมันอีกเหรอ แต่กูกูไม่ช่วยแล้วเนี่ยปล่อยตายไปซะ แต่แม่งเอาตัวนี้ให้ตายก่อนไปเลยดีกว่า ให้มันจบจบทุก ไป บ๊ายบายนะหนูเจอกันที่เก้าอี้ก็บอกไปแล้วว่าไม่ต้องหนีหรอกมันหนีไม่พ้นนะ <laughs> อุ๊ยอุ๊ยหน้าด้านเกินอันเนี้ยหน้าด้านเกินใครอะ อะไรอะไรเชิดหุ่น อี แต่ตัวนี้เจอแล้วรับมือยาก อุ๊ยโดนสวย ไปกดทันอีก เก่งนิ้วไวเหลือเกินไปไหนฮะ จะไปไหน คิดว่าจะหนีพ้นเรื่องไง ดักดักดักปึ้งปึ้งไม่โดน <laughs> เฮ้ยทำไมหุ่นกูมันกากขนาดนี้เนี่ย แต่มันน่าจะอยู่ที่คนใช้มากกว่านะผมเล่นไม่เป็น ว้าว ว้าวเออ อุ๊ยมันวนไม้กาดียังไง อ้าว <laughs> ล้มหน้าเก้าอี้แบบนี้ก็นั่งไปเลยสิจ๊ะ จะพอดีอะไรอย่างนี้ป่ะ พังเก้าอี้ไปก่อนปึ้งหนึ่งป่ะ แล้วก็ไม้ตรงนี้อีกแผงแต่กี้จะพูดว่าพังเก้าอี้กูพังได้ยังไงพังเก้าอี้ <laughs> อุ้ยไอ้เหี้ยหน้าด้านเกินอันเนี้ย มึงบ้าปะเนี่ย มึงบ้าหรือเปล่า อ้าว สวย อย่างนั้นก็ยังไม่โดนทุกคน อ่ะ มึงจะคืนร่างเมื่อไหร่ อ่าเรียบร้อย มันไม่ทันแล้วอีหนู นี่นี่ เฮ้ย อ่านี่เป็นไรเป็นไร <laughs> อีตะกี้ช่วยหน้าด้านมากนะตะกี้อุบาทมึงบ้าปะเนี่ย กูเดินไปพังไม้แป๊บเดียวหันกลับมาแม่งช่วยกันละ อุ๊ยมีคนปั่นตรงนี้หรือเปล่านะเครื่องดังๆอ้าวไม่มีแฮะเว้ยได้นิดเดียวอยู่เลยแต่เครื่องดังชิบหาย <laughs> หรือฉันเปิดเสียงเกมดังเกินไปวะ <laughs> อุ๊ยวันดีจะ forward นี่แน่ นี่ อุ๊ยไม่อีกนิดเดียวเองอะ ไม่เป็นไรเครื่องยังน้อยเครื่องก็ช้าอยู่ อ้าว เอ้า มึงบ้าปะเนี่ย <laughs> คืออะไร อะไรคือการที่คุณหยุดนั่งแล้วก็หยุดเอ้ยหยุดยืนนิ่งๆ คืออยากนั่งเก้าอี้ขนาดนั้นเลยคือใจอ่ะมันอยากนั่งแทนเพื่อนไงกลัวเพื่อนนั่งแล้วตายก็เลยเออยอมโดนแทนก็ได้งี้ปะ อีนี่ไปไหนละเชิดหุ่นอ่ะ อุ๊ย อุ๊ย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 อะไรอ่ะ อ้ายเฮียกูโดนหลอก ไม้ดักควายแล้วกูก็เป็นควายไงอุ๊ย ใครให้ช่วยใครให้ช่วย ใครให้มึงช่วย ผี เอาใครดีวะ forward แล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว จบ <laughs> นั่งมุมนี้พี่ละชอบชอบไป ถูก จากนั้นมึงยังจะปั่นอยู่ตรงนี้อีกหรือไงฮะ อื้อ เฮ้ยไปแล้วไปแล้วมันไปแล้ว อ้าว เจอกันอีกแล้วนะจ๊ะเชิดหุ่น วางมั่วๆไปทุกคนฉันเล่นกาลาเทียไม่เป็น <laughs> อุ๊ย อ้าวยังไม่มีแฮะ แต่เดี๋ยวก็มีแล้วล่ะมันน่าจะเข้ามาละเร็วๆนี้แหละ เฮ้ยหรือมันปล่อยเพื่อนตายว้ากูจะบ้าปล่อยเพื่อนตายกันงี้เลยเหรอแต่มันเจ็บไงเนาะก็เข้าใจได้ อยู่ไหนนะอ้าว หนู มันจะหน้าด้านกันไปแล้วลูก อี อ้าว <laughs> ไปล้มอยู่ในบ้านนั่นกูจะบ้าโดนหุ่นล้ม อีนี่ไปไหนอีนี่ไปไหน อีไปไหน ไม่ให้ไป เออ flicker ใส่ไปเลยเอ้ย flicker <laughs> เล่น อาร์ วี จะหลอนปะเรียก flicker ไปไปนั่งกันหนู อย่าบอกแล้วมันจะลุกเองเนี่ย หลุมเปิดด้วยนะเนี่ยถ้ามันลุกเองอะ มันจะลุกภายในสามน่าจะทันอยู่แหละ นี่ไงกูว่าแล้วโอ้แม่งเอ้ยเซนส์กูไม่เคยผิดพลาดเลยจริงๆแม่งไปไหน อุ้ยข้างหน้ามีหลุมปะ ไม่มีเฮ้ยโดนแล้วอีกดอกเดียว ดอกเดียวเท่านั้น ดอกเดียวเท่านั้นอ้าวไม่มีหลุมไม่มีหลุม ไม่มีหลุม เออเออสวยอ้าว <laughs> ขอจับนั่งหน่อยก็ไม่ได้ยอมแพ้ไปทั้งนั้นอี เอาล่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายเจอกันครับเจ